บริการส่งถึงที่นะครับ Delivery โดย แมปเอทานอล อ้าว เด็กๆ มารับของ หง สั่งของไปจากกระท่อ นี่ยินเสียงรถมาครับ ปวดหัวพอบอกให้แหวกมา ฟอด ไอ้ฟอดกี่ทอวะ
เบิดรถ เบิดรถขอสั่งร้าน
อ้าว อีหนักไปอีหนัก งากับแบบนักครับ โอ้ย สิบท่อนะครับ มือละสิบกระท่อ โดย ขับเคลื่อนแปดล้อนะครับ ใส่รุ่นอื่นบ่ได้ครับ รถติดนะครับ ฟรีล้อนะครับ
ปีละเด้